ค่ะตัวเดี๋ยวโปรแกรม Life Code Trial ที่จะได้รับไปเนี่ยนะคะก็จะเป็นการตรวจเลือดเพื่อดูสิ่งที่สำคัญเลยก็คืออนุมูลอิสระภายในร่างกายเรานะคะแล้วก็ปริมาณของสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายเราซึ่งอันเนี้ยจะเป็นผลจากในเลือดมันก็จะเห็นผลเนี่ยชัดเจนแล้วก็เชื่อถือได้มากกว่าการตรวจวัดจากฝ่ามือจากผิวหนังนะคะอนุมูลอิสระเนี่ยจะเป็นตัวการที่บ่งถึงความเสื่อมของเซลล์ภายในร่างกายเพราะฉะนั้นก็คือเราก็จะดูว่าภายในเนี่ยแก่มากน้อยเพียงใดเดี๋ยวพอตรวจเลือดถ้าเกิดวันนี้พร้อมก็ตรวจได้เลยไม่จำเป็นต้องงดน้ำงดอาหารนะคะแล้วก็1สัปดาห์เดี๋ยวมาฟังผลกับหมอ
ปัจจุบันนี้ค่ะเราพบว่าถ้าสมมุติเราเลือกได้เราก็มักที่จะให้วัคซีนได้ในทุกช่วงอายุเลยเพื่อป้องกันไม่ให้คนไข้เนี่ยค่ะเกิดอันตรายหรือว่าเกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรคที่เราสามารถป้องกันได้โดยปัจจุบันนี้ค่ะก็จะแนะนำเรื่องของวัคซีนไข้หวัดใหญ่โดยเฉพาะหน้านี้เลยค่ะก็คือหน้าฝนต่อหน้าหนาวอันที่2ถ้าในที่ที่อาจจะไม่สะอาดเท่าไหร่นักนะคะเราก็จะมีวัคซีนตัวที่เราควรจะต้องฉีดป้องกันเอาไว้ด้วยก็คือเรื่องของไวรัสตับอักเสบ A และนอกจากนี้แล้วก็คือเรื่องของไวรัสตับอักเสบ B เรามีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันได้ดีมากถ้าสมมติว่าเราต้องไปเดินทางไปในประเทศที่กำลังพัฒนาเช่นเดียวกันก็แนะนำว่าอาจจะให้ฉีดวัคซีนสำหรับป้องกันโรคไทฟอยด์
ตื่นเต้นคือเราไม่คิดว่าเราจะได้ของรางวัลอะไรแบบนี้เพราะเห็นว่ามีคนตอบคำถามเยอะ ชอบเพราะว่าเพจเนี่ยจะแบบว่ามีบอกความรู้เกี่ยวกับ สุขภาพหรืออะไรเงี้ยแล้วเราเป็นคนที่ concern ด้านนี้เราก็เลยติดตามตลอด